สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเม้าส์มันส์คันปากนะคะ อยู่กับพี่เต๋านะคะคุณผู้ชมนะคะ แล้วก็ช่วงแรกช่วงนี้อยู่กับอาลีเทียลิปมันเสริมสิริมงคลนะคะ ช่วยเสริมเสน่ห์ในการพูดคุยนะคะ เจรจาให้สำเร็จลุร่วงนะคะ แล้วก็ ตัวนี้เนี่ยนะคะปลุกเสกนะคะไม่ใช่ลิปที่แบบว่าเอามาทำกันเล่นๆนะคะ packaging หรูหรานะคะ luxu แต่ราคาจับต้องได้นะราคาไม่ได้แรงนะ ราคาเบา เป็นดำทองปลุกเสกโดยท่านเจ้าคุณสุรศักดิ์วัดประดู่อัมพวานะคะ ตัวลิปเนี่ยนะคะจะช่วยฟื้นฟูริมฝีปาก ใช้ได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงนะคะทาไปแล้วก็ท่องไว้เลย เงิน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  ท่องไว้เลยขอให้ได้งานนี้ ท่องไว้เลยก็ขอให้ present งานผ่านนะคะ ทำจากไขผึ้งธรรมชาติทำให้ปากเนี่ยนะคะ ลดการสูญเสียน้ำ shea butter ฟื้นฟูริมฝีปากที่แตกแห้งให้ชุ่มฉ่ำน้ำมันมะกอกนะคะทำให้ปากที่แห้งเป็นขุยเนี่ยมันกลับมามีชีวิตชีวาชุ่มชื่นด้วย moisture อีกรอบหนึ่งนะคะ แล้วมีกลิ่นหอมๆของกุหลาบด้วยนะคะ คนในวงการบันเทิงใช้กันเยอะเลยนะคะสำหรับอารีเทียลิปมันสิริมงคล วันนี้มาพร้อมโปร 1 แถม 1 นะคะ มาพร้อมโปร 1 แถม 1 นะคะ แล้วก็แถมฟรีด้วยเช่นเดียวกันคุณผู้ชมนะคะสำหรับนี่เลยนะคะ เป็นยันการ์ดนะคะสิริมงคลนะคะ เป็นยันการ์ดสิริมงคลปลูกเสกโดยนะคะท่านเจ้าคุณวัดธงคุณธงชัยวัดไตรมิตรนะคะไม่ใช่ยันธรรมดาไม่ใช่การ์ดธรรมดาปลูกเสกโดยท่านเจ้าคุณธงชัยวัดไตรมิตร แล้วก็เท่านั้นยังไม่พอนะคุณผู้ชมนะคะ ใส่ไว้ในเคสโทรศัพท์มือถือ ใส่ไว้ในกระเป๋าเงินนะคะ เรียกเงินเรียกทรัพย์นะคะ เครื่องหมาย infinity สั่งซื้อได้เลย ราคาไม่ได้แรงราคาเบา 090-254-5319 090-254-5319 หรือสแกน QR code ที่ขึ้นด้านล่างได้เลยเช่นเดียวกันนะคะ เมื่อวานนี้รายการเรานะคะเราก็ได้บอกไปแล้วนะคะสำหรับพิธีกรที่หลุดเนี่ยนะคะหลุดแบบว่าหลุดทุกแพลตฟอร์ม นะคะของห้างสรรพสินค้าของนู่นของนี่นะคะโดยผู้ใหญ่ท่านหนึ่งเขามีความรู้สึกว่า คนคนนี้ไม่เป็นมืออาชีพไม่เป็นมืออาชีพเป็นพิธีกรดังไม่เป็นมืออาชีพนะคะเป็นพิธีกรดังอักษรย่อ2พยางค์โดนสั่งปลดทุกแพลตฟอร์มเหตุผู้ใหญ่ไม่ปลื้มนะคะ ก็งานเดียวนะคะงานเดียวแต่ก็ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าจำกันจนวันตายเลยทีเดียวนะคะเพราะว่าปลดออกจากทุกแพลตฟอร์มหลายคนก็เข้ามาทายกันนู่นนี่นั่นนะคะส่วนใหญ่ก็มีแต่เฉียดนะคะมีแต่เฉียดยังไม่มีใครทายถูกนะคะ ล่าสุดนี้นะคะคุณผู้ชมขานะครับพิธีกรหนุ่มชื่อดังอักษรย่อ2พยางค์เช่นเดียวกันนะคะแต่ส่วนใหญ่เขาเรียกพี่หนุ่มกรรชัยจริงๆมัน3พยางค์เนาะ อย่างพี่กรรชัยเนี่ยนะคะหรือพี่หนุ่มกรรชัยของเราเนี่ยก็ได้โพสต์แล้วนะเคลียร์คำใบ้นะคะถูกปลดฟ้าผ่านะคะจากกรณีที่ดิฉันเนี่ยนะคะเต๋าทีวีพูลกับรายการของเราเนี่ยนะคะเปิดประเด็น ร้อนวงการบันเทิงนะคะพิธีกรดังอักษรย่อ2พยางค์นะคะโดนสั่งปลดนะคะทุกแพลตฟอร์มเหตุผู้ใหญ่ไม่ปลื้มพร้อมทั้งบอกอีกว่าพลาดงานเดียวแล้วก็จอดไปตลอดชีวิตนะคะกลายเป็นประเด็นนะคะที่พุ่งเป้าไปที่พิธีกรเบอร์หนึ่งของเมืองไทยหนุ่มกรรชัยหนุ่มกรรชัยมัน3พยางค์เนาะล่ะเนาะ มัน3พยางค์นะคะที่ชาวเน็ตเนี่ยต่างคิดว่าเอ๊ะใครกันแน่หรือพี่หนุ่มหรือเปล่านะคะแถมมีคนเอารูปเนี่ยไปใส่ในข่าวด้วยนะคะงานนี้นะคะทำเอาพี่หนุ่มกรรชัยนะคะไม่รอช้าเคลื่อนไหวทันทีอะไรอะไรก็กูสินะนะคะไม่คิดว่าเป็นไอ้ป๋องบ้างเหรอกระพลครับกระพลก็2พยางค์เนาะกระพลทองพับนะคะแฮชแท็กอยู่ดีๆก็ตกงานว่างั้นแฮชแท็กผู้ใหญ่ไม่รักซะงั้นนะคะ <laughs> พี่หนุ่มนะคะแกน่ารักนะคะด้านทนายเดชาเจ้าของเพจทนายคลายทุกข์ก็มีการเข้ามาคอมเมนต์นะคะโพสต์ดังกล่าวของพี่หนุ่มกรรชัยด้วยว่ากรรชัยเป็นคนที่มีประโยชน์ทีวีทุกช่องต้องการตัวเป็นคนที่เป็น ดาวฤกษ์ที่มีแสงในตัวอาจารย์เดชาเป็นหมอดูแล้วเหรอนะคะเป็นมีแสงในตัวนะคะแฮชแท็กคงไม่มีใครกล้าปลดนะคะอาจารย์เดชานี่ดังนะคะอาจารย์ทนายคลายทุกข์แกน่ารักนะอาจารย์เดชานะคะ ก็นะคะเดากันต่อไปนะคะบางคนก็มีถูกบ้างนะพี่เต๋าแอบไปดูนะก็มีถูกบ้างแต่ส่วนใหญ่จะเฉียดนะ 99% เฉียดหมดเลยอ่ะพิธีกรคนนี้ดังดังไม่ใช่ไม่ดังดัง ทุกคนรู้จักทั้งประเทศนะคะก็ไปทายกันเอาเองแล้วการถูกปลดทุกแพลตฟอร์มนะคะในงานห้างสรรพสินค้าที่ต้องเป็นพิธีกรถูกปลดออกหมดเลยนะคะ ผู้ใหญ่ระดับประเทศมองแล้วว่าทำงานแล้วไม่เป็นมืออาชีพนะคะสั่งปลดเกลี้ยงเลยนะคะก็ไปเดากันเอาเองในช่วงสงกรานต์นะคะไปเดากันนะคะว่าเป็นใครนะคุณผู้ชมนะคะส่วนจะเป็นพี่หนุ่มกรรชัยจริงหรือมั่วชัวร์หรือไม่ก็แล้วแต่จะคิดแล้วกันนะคุณผู้ชมขานะคะนะฮะเกี่ยวพันนะคะกับประเด็นเมื่อวานด้วยเช่นเดียวกันนะคะที่มันมีหลายคนก็ลือกันเยอะนะคะในเพจนางงามหลายๆเพจ แล้วก็กูรูนางงามระดับตำนานหลายคนแล้วก็เป็นกูรูที่แบบว่ามีชื่อเสียงคร่ำหวอดในวงการนางงามหลายต่อหลายคนพี่เต๋าก็พอมาจะมาทราบระแคะระคายในงานประกวด UIU ของแม่ปุ้ย TPN แต่ไม่เกี่ยวอะไรกับ TPN นะ ก็คือมีน้องคนหนึ่ง เขาก็ถามว่ารู้เรื่องนี้หรือยังแล้วก็บอกเฮ้ยใช่เหรอเอาให้มันแน่นอนก่อนเอาให้มันแน่นอนก่อนมันจริงหรือเปล่ามันอาจจะไม่จริงก็ได้มันเป็นแค่ข่าวลือหรือเปล่า เพราะสมัยก่อนจำได้ไหมลันมันก็จะบอกว่าเดี๋ยวกันตนาจะเอาไปใช่ไหม เดี๋ยวเขาก็บอกกันตนาจะเอาไปคนนั้นจะเอาไปคนนี้จะเอาไปเยอะแยะมากมายเราก็ไม่รู้ว่ามันจะจริงหรือเปล่าอาจจะไม่จริงก็ได้นะคะสุดท้ายแม่ปุ้ยเขาก็ทำเหมือนเดิมเห็นไหมล่ะนะคะทีนี้เนี่ยนะคะกับกระแสข่าวลือเนี่ยนะคะว่า มันมีบริษัทบริษัทหนึ่งซึ่งเป็นช่องสถานีใหญ่สถานีหนึ่งเนี่ยนะคะ ได้มีการปาดหน้าเค้กประมูลไปนะคะประมูลไปแล้วก็ ทำให้ ปีนี้ยังจัดปกติอยู่ปีนี้เรายังจัดปกติอยู่แต่ปีหน้าเราก็ไม่แน่ใจเช็คไปทาง PR ช่อง PR ก็เชื่อถือไม่ได้นะ PR ช่องก็เชื่อถือไม่ได้เพราะว่า PR ช่องเนี่ยพวกนี้ก็จะโดนคำสั่งมาว่าห้ามพูด แล้วก็ ส่วนใหญ่เนี่ยเช็คไปทาง PR ก็บอกไม่รู้ไม่รู้แต่ว่า PR ช่องพี่เต๋าการันตี 100% เลยว่าหน้าที่ของ PR เขาอะหน้าที่ของเขาคือไม้กันหมา หน้าที่ของเขาคือปกปิดความลับ หน้าที่ของเขาก็คือสร้างภาพลักษณ์ ให้กับองค์กรเพราะฉะนั้นเขาไม่ตอบนักข่าวแน่นอนใช่ไหมลันเขาไม่ตอบแน่นอน เราก็เลยมองว่าเชื่อ PR ไม่ได้เราก็ไม่อยากฟัง PR เพราะ PR มักจะเอาพูดแค่ตอแหลเนาะตอแหลไปเรื่อยนะคะแล้วก็เสร็จทีนี้เนี่ย เราก็เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่าแต่เพจหลายๆเพจที่เราดูที่เราเห็นทั้งในโลกออนไลน์ทั้งใน Facebook หรือว่าใน TikTok เขาก็เริ่มพูดกันแล้วนะคะ เราก็ไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นจริงหรือเปล่านะคะมันก็คืออยู่กับการคาดเดานะคะคนที่จะรู้ก็คือคนที่เข้าประมูลเท่านั้นนะคะ ทีนี้เนี่ยนะคะหนึ่งในนางงามของค่าย TPN ที่ทำให้ TPN เนี่ยมีชื่อเสียงดังมากๆตอนนี้ก็คือแอนโทเนียโพซิลแอนโทเนียโพซิลคือรองนางงามจักรวาลอันดับหนึ่งมีเพียงคนเดียวในเมืองไทยนะก็คือแอนโทเนียเขาก็อยู่ในสังกัด TPN นะคะ คนก็ไปถามแอนโทเนียกันนักข่าวก็ไปถามแอนโทเนียกันนะคะเขาบอกตอบแล้วหลังมีข่าวลือว่าลิขสิทธิ์ MissUniverseThailand หลุดมือแม่ปุ้ย TPN นะคะ ออกมาเคลียร์ชัดนะคะสำหรับแอนโทเนียโพซิลรองอันดับหนึ่งนางงามจักรวาล แล้วก็เป็น MissUniverseThailand คนล่าสุดเนี่ยนะคะซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ย TPNGLOBAL นะคะแม่ปุ้ยก็ได้ทำลิขสิทธิ์จัดการประกวด MissUniverseThailand มันมีกระแสข่าวว่าหลุดมือจริงหรือเปล่าล่าสุดเจ้าตัวก็เผยถึงเรื่องดังกล่าวที่เกิดขึ้นนะคะ สำหรับเรื่อง นี้แอนไม่ทราบ ไม่รู้รายละเอียดเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยก็ไม่ได้เช็คโซเชียลเลย แล้วบอก แล้วบางอย่างเนี่ยถ้าเราไม่รู้ detail จริงๆเราก็ไม่อยากจะไปพูดต่อเพราะไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะคะ fake news ไหม หรือเรื่องนี้ไม่มีข่าวในบ้านก็หวังว่าทุกอย่างมันจะไม่มีดราม่าแล้วช่วงนี้นะคะก็ไม่ได้เจอแม่ปุ้ยเลยนะคะแม่ยุ่งอยู่มีหลายหลายเวทีเพราะว่าเดี๋ยวแม่ปุ้ยเขาเสร็จตรงอายุเสร็จเนี่ยแม่ปุ้ยเขาก็ต้องไปทำอันนี้ต่อนะคะ Mr. Global Mr. Global แล้วก็กว่าจะไปถึง Miss Universe Thailand เพราะปีนี้เขายังจัดปกติอยู่นะคะแอนเขาทำหน้าที่เป็น Miss Universe Thailand ของแอนอยู่ตามปกติแอนเชื่อมั่นว่าไม่มีการส่งท้ายหรือการเปรียบเทียบอะไรเพราะสุดท้ายมันก็คือเวทีของ Miss Universe Thailand แล้วเราก็จะหาคนที่เหมาะสมกับหน้าที่แล้วก็องค์กรที่กำลังหานางงามที่เหมาะสมมากที่สุดที่จะเป็นตัวแทนของประเทศไทยไม่ว่าจะเป็น TPN หรือบริษัทอื่นๆแอนรู้ว่าทุกคนเนี่ยจะร่วมมือกันส่วนตัวก็ยินดีร่วมงานไม่ว่ากับบริษัทไหน ถ้าหากจะมีการเปลี่ยนแปลงจริงๆนะคะ อันนี้แอนโทเนียน้องแอนนะคะเป็นคนน่ารักนะคะเป็นเด็กในสังกัด TPN นะคะของแม่ปุ้ย เรามาดูในเพจของคุณหญิงกอบโกยบางคนก็บอกว่าอีเต่าเป็นคุณหญิงกอบโกยกูบอกกูไม่ได้เป็นคุณหญิงกอบโกยนะคะคุณหญิงกอบโกยโพสต์เจ็บนะคะดราม่าลิขสิทธิ์เวทีนางงามหลังจากที่มีข่าวนะคะมีการเปลี่ยนแปลงมือลิขสิทธิ์นะคะนางงามเวทีใหญ่ระดับประเทศแบบแกรนด์สแลมหลายคนก็ต่างเดากันว่าเวทีไหนที่เป็นคนเขาบอกใครที่เป็นคนซื้อไปต่างๆนานาล่าสุดนะคะเพจของคุณหญิงกอบโกยก็ได้เคลื่อนไหวนะคะโดยได้โพสต์ว่าเดี๋ยวเขาโอนเงินเรียบร้อยเซ็นสัญญาเรียบร้อยเดี๋ยวเขาก็แถลงข่าวเองค่ะแต่ว่าจะเป็นการแถลงฉีกหน้าไหมอันนี้ไม่รู้จริงๆนะคะเพจนางงามมันก็ลงกันเยอะแล้วเว็บทงเว็บทีเขาก็ถามกันแล้วนะคะ กูรูนางงามดังๆหลายคนเขาก็เริ่มโทรถามกันแล้วพี่เต๋าไม่เป็นข่าวอย่างนี้จริงหรือเปล่าเราก็เพราะยังไม่รู้เลยเจอแม่ปุ้ยก็งานวันนั้นไปกินข้าวด้วยกันที่งาน UIU ก็ไม่ได้คุยเรื่องนี้นะคะคุยกันเรื่องอาหารมากกว่านะคะ แฟนนางงามก็ต่างเข้าไปคอมเมนต์กันเยอะแยะมากมายนะคะว่าเอ๊ะใครได้ไปนะคะใครจะเป็นคนได้ไปนะคะพร้อมยังโพสต์อัปเดตอีกว่าปีต่อปีมันก็เสียวสันหลังว่าแบบนี้แหละค่ะนะคะ นะคะก็ เขาว่าช่องที่ได้ไปเนี่ย รันพูดดีไหมอ่ะ เขาว่าช่องที่ได้ไปนี่ ก็เป็นช่องใหญ่ เป็นช่องใหญ่ ช่องใหญ่ช่องใหญ่ มันเกิดการเปลี่ยนแปลงในช่องเขาเยอะ มันเกิดการเปลี่ยนแปลงในช่องเขาเยอะหลายๆเรื่อง แต่เขาจะทำได้ไม่ได้ก็ต้องรอให้เขาพิสูจน์อีกทีนึงหรืออาจจะเป็นแม่ปุ้ยได้เหมือนเดิมก็ได้ เข้าใจไหมลัน อาจจะเป็นแม่ปุ้ยเหมือนเดิมก็ได้ก็มีสิทธิ์ที่จะเป็นแม่ปุ้ยเหมือนเดิมเพราะว่าต้องยอมรับว่า TPN เนี่ยทำ MissUniverseThailand เนี่ยทำมาใน step แบบนี้ขึ้นมาเป็นกราฟขึ้นมาอย่างเงี้ยทำจนดัง ทำจนดังนะ ทำภายในระยะเวลา5ปีป่ะ5ปีแล้วทำให้ตำแหน่งของตัวเองไปเกือบจับมืออ่ะเกือบคว้ามงอ่ะ ถือว่าเก่งนะคะบางคนเนี่ยทำมาเป็น 10-20 ปีนะทำมา10ปีนะไปแย่งของเขามาทำมา10ปียังไม่เคยได้เข้ารอบเลยอ่ะ ไม่เคยได้เข้ารอบไม่เคยได้จับมืออ่ะแม่ปุ้ยมา5ปีเนี่ยได้จับมือถือว่าเก่งนะคะทำได้เก่งมากก็ต้องมาดูกันต่อไปนะคะว่าช่อง ดังกล่าวหรือไม่ แต่บางเพจนางงามวงการนางงามก็เริ่มขึ้น congratulation กันแล้ว แล้วก็เอารูปเจ้าของช่องขึ้นแล้ว ก็ต้องมาดูกันอีกทีหนึ่งว่าจะใช่หรือไม่นะคะ หรือ TPN อาจจะได้เหมือนเดิม หรืออาจจะเป็นคนใหม่มาทำช่องใหม่มาทำ ก็แล้วแต่นะคะ เดากันเอาเองค่ะนะคะ ไม่เดาต่อนะคะ อาฝากไว้ด้วยสำหรับอารีเทียลิปมันเสริมสิริมงคลนะคะ ช่วยในเรื่องของการพูดเสริมเสน่ห์นะคะ ไปทวงเงินลองทาลิปมันนี่ดูนะเผลอๆทวงเงินได้นะ เจรจาลุล่วงด้วยนะคะ เป็นลิปมันที่เขาปลุกเสกจำนวนจำกัดไม่ได้ปลุกเสกเยอะเจ้าของต้องบินตรงมาจากญี่ปุ่นนะคะ มาดูวิธีการปลุกเสกนะคะ ของท่านเจ้าคุณสุรศักดิ์วัดประดู่อัมพวา ตัวลิปเนี่ยนะคะยังช่วยฟื้นฟูสภาพผิวปากได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ มีไข่ผึ้งธรรมชาติทำให้ลดการสูญเสียน้ำ shea butter ทำให้ปากชุ่มชื้นน้ำมันมะกอกทำให้ปากที่แห้งแตกเนี่ยนะคะ มันฉ่ำนะคะแต่ไม่วาวมากเด้อนะคะ มีกลิ่นหอมๆของกุหลาบ วันนี้อาริเทีย ลิปมันเสริมสิริมงคลซื้อ 1 แถม 1 นะคะ ซื้อ 1 แถม 1 นะคะ แล้วเราก็แถมผ้ายันให้ด้วยนะคะ เป็นยันสิริมงคลปลุกเสกโดยท่านเจ้าคุณธงชัยวัดไตรมิตรนะคะ ช่วยในเรื่องของการงานการเงินความรักโชคลาภเก็บไว้ในเคสโทรศัพท์มือถือหรือเก็บไว้ในกระเป๋าตังค์มาแน่นอน 090-254-5319 090-254-5319 หรือสแกน QR code นะคะ เดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งก่อนนะคะ เดี๋ยวช่วงหน้ามาอัปเดตข่าวบันเทิงกันต่อค่ะ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะ คลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ